สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้รถปี ห้าเจ็ด ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ และผานสามไถบุกเบิกตาช้างนะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าค่ะ ลูกค้าตัวนี้รถสวยมากๆนะคะ แปดสิบห้า แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ สี่ สูบนะคะ ใครที่หารถใหญ่อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยตัวนี้นะคะ วันนี้ทางร้านจัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ สภาพดีมากๆค่ะ เรามาเริ่มต้นดูจากสภาพตัวเครื่องยนต์เลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ สีตามหัวน็อตนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบเลยนะคะสำหรับ คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ คันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อยสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แปดร้อยสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สภาพดีมากๆนะคะ สีสันตัวรถค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สีสดนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ สวยๆเลยตัวนี้ ห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถที่คัดมาแล้วว่าสวยและดีแน่นอนนะคะสำหรับ คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าสภาพสวยนะคะ เป็นยางโอตานินะคะ คู่ตัวของรถนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังนะคะ เป็นยางใหม่แกะกล่องนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่หา คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ อยู่นะคะ ตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ แล้วก็รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลย พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะคะ ตัวนี้สำหรับ คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ คันนี้นะคะ สภาพดีมากๆค่ะ ป้ายทะเบียนนะคะ ตค แปดเก้าเจ็ดสาม จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์ค่ะ มาพร้อมผานสามนะคะ ใบเต็มนะคะ ผานสามไถบุกเบิกนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ยางหลังเป็นยางใหม่หนึ่งคู่นะคะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ พร้อมใช้เลยนะคะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ สภาพดีนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งจองได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โอนจอง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่ค่ะ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ เครื่องดีมากๆนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รุ่น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ